ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ Mercedes-Benz เหมือนเดิมพี่กายนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องมาให้คำแนะนำเราเพราะว่าแต่ละครั้งที่มาออกเนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายรุ่น แล้วแต่ละรุ่นก็มีฟีเจอร์ออปชันจัดเต็ม
ครับ ครับ
ซึ่งไฮไลท์ปีนี้เอาคอนเซปต์ก่อน 333 Offer เนี่ยคืออะไรพี่กาย
ครับ อย่างแรกต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อน ถ้าเกิดเห็น ad หรือเห็นสื่อโซเชียลมีเดียของเบนซ์
ใช่หลายคนงงมาก
ว่า 333 disclaimer 333 ดอกจันก็ 333 เนี่ย ไม่ได้โดนใครมาแฮ็กข้อมูลบริษัทนะ
ไม่ใช่สแกมเมอร์นะ
นี่คือเจตนาสำหรับงานรอบนี้จริง
ครับผม
ๆ เลยนะครับสำหรับตัวงาน
ครับผม
Motor Expo ครั้งนี้นะครับซึ่งเลข
อือหือ
3 เนี่ยมาจากสัญลักษณ์ของรถยนต์ที่เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็น Heart of the Brand ของ Mercedes-Benz อย่างรถยนต์
อือหือ
E-Class นั่นเองครับ
อืม
ซึ่งพอเราเอาตัว E
กลับด้านกัน
กลับด้านก็จะเป็นเลข 3 ไงครับคุณผู้ชม
แล้วโลโก้ Mercedes-Benz ก็ดาวสามแฉก
ดาว 3แฉก วันนี้เรามีไฮไลท์ทั้งหมด 3 รุ่น
มี3รุ่นที่มาเปิด
และเรามีรถมาโชว์ในงานนี้ทั้งหมด 23 คัน
นี่เป็นไงคอนเซปต์ของเขาแล้วก็รถที่เป็นไฮไลท์ 3คันก็อยู่ด้านข้างแล้ว
ครับ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ ครับ
คันนี้ผมไปถ่าย Static Preview มาแล้วได้ทราบข้อมูลต้องบอกว่าว้าวมากคันนี้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยให้พี่กายเล่าเลยความว้าวของคันนี้
ครับ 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 อย่างแรกเลยครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับ ระยะทางมากถึง 792 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
เป็นแบต 800 โวลต์แล้วถ้าอย่างนี้
นะครับ เป็นแบบ 800 โวลต์แล้วนะครับ แล้วก็ชาร์จ 10 นาทีวิ่งได้ 300 กิโล
เสียบไป10 นาทีไปต่อได้300 กิโลเลย
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ในรถตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ MBUX Super Screen ที่มีหน้าจอมากถึง 3 หน้าจอ 3 อีกแล้ว
ใช่ใช่นี่ก็3อีก
ครับ ครับ AI ครับ AI ตัวนี้ครับคุณผู้ชมคุ้นเคยกับอะไรครับ
อืม
ChatGPT 4 Google Gemini แล้วก็ Microsoft Bing 3 เจ้า AI นี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์คันนี้เลยครับ
มีหมดเลย
แต่วันนี้พี่ไม่ขาย
อ่ะ
ไม่บอกราคา ไม่รับจอง
ไม่จริงๆอ่ะพูดไปในคลิปที่ออนไปแล้วด้วยนะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเปิดราคาใน Motor Expo นะขออภัยเพื่อนๆนะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่เปิดแต่ว่านี่มาชมคันจริงก็ได้ถ้าใครอยากเห็นคันจริงนะครับที่งาน
ครับ
Motor Expo บูธ Mercedes-Benz เลย
หรือถ้าอยากเห็นคลิปละเอียดละเอียดทำไว้แล้ว เดี๋ยวลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ใช่ใช่มีคลิปพรีวิวละเอียดเลยนะครับข้อมูลต่างๆย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้อันนี้คันแรกแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยใครที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าสักหนึ่งคันผมแอบกระซิบเลยว่าราคาครั้งนี้จับต้องได้เป็น
ละเอียดยิบเลย เดี๋ยวไปดูคลิปนั้น ครับ ครับ
Entry Luxury
ครับ
ขับได้ไกลคือแก้ปัญหา
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าที่แบบทุกคนกังวลอันนี้เกือบเกือบ800 กิโลเมตรชาร์จเต็ม
ใช่ครับ
แบต800 โวลต์สมรรถนะนะครับ272 แรงม้า335 นิวตันเมตรถูกไหมพี่กาย
เป๊ะมากครับ
เป๊ะใช่ไหมแบต 800 โวลต์แพลตฟอร์มใหม่
ใช่
MMA
ครับ
คือครบทุกอย่างในคันนี้นะครับรอ
ครับ
ลุ้นราคาต้นปีหน้าพร้อมขายอ่ะอดใจรอสักนิดนึง
ครับผม ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ตัวอื่นกันอย่าง GLA นั้นก็อยู่ในคลิปเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ใช่ GLA ก็ถ่ายมาแล้ว
GLA ตัวนี้อยู่ในคลิปด้วยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาจำหน่ายเดิมแต่เพิ่มอุปกรณ์คือ 120 นิ้ว ชุดแต่ง Night Package
อืม
สีภายนอกแบบ Manufaktur Alpine Grey Solid ก็เดี๋ยวดูในคลิปแยกได้แต่คันนี้เลยจอดอยู่ข้างๆตัวนี้เลย
ใช่ใช่แต่เนี้ยคือ พามาชมคันจริงไปเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษใช่ไหมเป็นสีเทา Manufacturer Grey อะไรนะ
ครับ ครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม Manufaktur Alpine Grey Solid
ชื่อเห็นไหมต้องมีพี่กายไงผมจำไม่หมดนะครับ
ครับ ค่าใช้จ่ายค่าสีครับค่าสี
อ่ะเพิ่ม
30,000 บาท
30,000 บาท
สามอีกใช่ไหม
ใช่สายไปแล้วล้อนี่ก็เป็น
สามอีกแล้ว
AMG ตัวไอ multi-spoke เลย 20 นิ้วใช่
ครับ20 นิ้วใช่ครับ
คืออันเนี้ยคันเนี้ยเราก็ทำ preview ไปหมดแล้ว มีทดลองขับด้วยเล็กๆ
ได้ขับหรือยังฮะ ครับ
น้อยๆ แต่ต้องบอกว่าคือเห็นรูปโฉมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีการปรับให้มันมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็โดดเด่นภายในเนี่ย
ครับ
belt เป็นสีเทานะ belt แล้วก็การเดินด้ายตะเข็บต่างๆเป็นสีเทาหมดเลย
ใช่ครับ
ราคาก็ปรับเพิ่มเท่าไหร่นะพี่กาย
ราคาเท่าเดิมครับไม่เพิ่มเลย
เอาราคาเท่าเดิมด้วย
2,580,000 บาทครับ
อุ้ยราคาเท่าเดิมแต่ได้ความเท่แบบนี้
ใช่ครับ
อ่ะใครอยากได้อ่ะใครอยากสัมผัสคันจริง ใครอยากมาเห็นแบบที่ผมเห็นเนี่ยว่ามันสวยขนาดไหน ก็ตรงเข้ามาที่บูธ Mercedes-Benz ภายในงาน Motor Expo 2025 ได้เลย
ครับผม
และอีกหนึ่งรุ่นอันเนี้ยผมไม่เห็นมาก่อนแล้วก็ทราบว่าจำหน่ายหมดแล้วด้วย
ครับ ครับในระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าถึงข้อมูลของรถยนต์ Mercedes-Benz G450D Stronger than the 1980s ด้วยนะครับว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยมีไฮไลท์อะไรไงบ้างและเกี่ยวข้องกับเลข
นี่ไง
3 ยังไงอย่างแรกเลยครับรถยนต์คันนี้มีจำหน่ายในประเทศไทยเพียง 3 คันเท่านั้นครับคุณผู้ชม เราจำหน่ายเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นครับ
นี่
และ story ของรถยนต์คันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 เหตุการณ์ด้วยกันในปี 1980 รถข้างๆเรานี้นะครับกับอย่างแรกเลย
อ่ะ
G-Class ครับกำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้ในปี 1979 ครับแต่เรายังไม่ขายตอนนั้น
อืม อืม
เป็นรถ prototype car แต่ครั้งแรกครับที่มีการผลิตเพื่อจำหน่ายเลยเนี่ยคือในปี 1980 กับสี Agave Green นะครับคือสีแรกที่ออกมาจากโรงงานเลยออกมาจากเตาเลยเพื่อขาย
อือฮึ อืม
สีที่ 2 ครับ สีข้างๆเราเลยครับ Colorado Beige ครับที่เป็นครั้งแรกที่ Mercedes-Benz ร่วมเข้าจอยในการแข่งขัน Dakar Rally นะครับในปี ช่วงประมาณปี 1980 ด้วยเช่นเดียวกันที่งาน Paris Dakar Rally นะครับถัดมานะครับในปี
อืม
1980 ครับเหตุการณ์ที่ 3 ครับเราได้มอบรถ Pope Mobile
อืม
ให้กับพระสันตะปาปาเป็นรถพระที่นั่งโดยรถยนต์รุ่น G-Class ที่เป็นสี cream white นั่นเองครับ
ก็คือครั้งนี้ที่มาเปิดตัวก็จะเป็น 3 สีพิเศษที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
3สีพิเศษ ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ G-Class
ใช่
แล้วก็เป็น 3 สีไฮไลท์แล้ววันนี้เราในประเทศไทยโควต้าก็มี
ครับ
3 คัน 3 สี
มี3 คัน3สี
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
ราคาพี่กายหลายคนอยากรู้ว่าพิเศษขนาดนี้มีแค่
ครับ
3 คันแต่ขายไปแล้วนะ
ชื่อปี ของเขาคือปี
1 1980
1980 ครับ รถยนต์คันนี้เนี่ยมีราคาเพิ่มจากรถยนต์ G แบบปกติคืออีก
อืม
1,980,000 บาทตามชื่อปีเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถ 12 ล้าน2ครับ บวกกับ 1,980,000 บาท ราคาคันนี้สุทธิอยู่ที่ 14,180,000 บาทครับ
นะใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับคุณได้
เมื่อกี้คุยเรื่องราคาเยอะแยะมากมายเลยพี่ขอขายรถแป๊บหนึ่งได้ไหม
อ้าวได้พี่กาย
เชิญด้านนี้เลยตากล้องอยู่ข้างหลังด้วยพอดีมันเข้าตามากเลยกับรถยนต์
อ่ะ อ่ะ
E-Class ตรงนี้เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ของ 333 ตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งในงาน Mercedes-Benz นะครับเป็นตัวขายเลยนะครับในงานรอบนี้นะครับรถยนต์
อ่ะ คือตัวขาย ครับผม
3 รุ่นครับกับงาน The
อืม
333 กับรถยนต์ C350e Plug-in Hybrid ครับ E350e Plug-in Hybrid และ GLC 350e Plug-in Hybrid ครับ
ครับ
3 รุ่น 3 ตัวแบบนี้ Plug-in Hybrid แบบนี้วิ่งได้ไกลกว่า 100 กิโล คุณผู้ชมสามารถผ่อนง่ายๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 33,000 บาทเองครับ
เขายังมีคอนเซปต์เลขสามตลอดเลขสามตลอด
เลข 3 ยังอยู่ยังไม่หมดครับ โปรแกรมบำรุงรักษา MBSP นะครับ Easy Care ฟรี 3 ปีครับ
อืม
สำหรับลูกค้าเก่า Mercedes-Benz ครับ ส่วนลด on top อีก 3% ครับ
อืม มีอีกไหมแล้วก็แล้วแต่ละรุ่นน่ะผมเห็นแล้วใน
นั่นแหละฮะ ครับ
สเปคอ่ะก็จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมเห็นมีบางรุ่นลดตั้ง300,000 บาทลดอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ยังไม่หมดครับ
คือ
ก็คือถ้ารับรถภายในเดือนธันวาปีนี้นะครับ
อืม
ก็จะได้รับกล้อง Dash Cam ไปให้ด้วยครับ อีก 1 ตัว
อืม คือโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz วันนี้มาถึงแล้วแคมเปญนี้นะครับ
ครับ ครับ
แม้ว่าจะมีการเล่นเรื่องของเลข 333
แต่ยังไม่หมดนะครับ เลข 333 ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอพี่
เพราะในทัพที่เราเอารถมาโชว์ 23 คันนี้เรามาโชว์ครบทั้ง
อืม อืม
3 แบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz Mercedes AMG และ
อืม
Mercedes Maybach ครับ และยังไม่หมดครับ
อืม
เรายังมีรถตู้แวนเนี่ยมาโชว์ทั้งหมดครบทั้ง 3 รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น V300D Vito และ Sprinter ครับ
โอ้มีอีกไหมเลขสามมีอีกไหมพี่
ฮะ
เอาให้ทุกคนกระจ่างเลย
มีครับ มีครับ
อืม
ในงานนี้นะครับ งานตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ ที่งาน Motor Expo นี้จัดที่ Impact เมืองทองธานี แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกครับ
อืม
คุณผู้ชมบอกมันไกลจัง อาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปชมรถไฮไลท์ของเรายกตัวอย่างเช่นอย่าง GLA 200 Night Edition เนี่ยที่โชว์รูมทั่วประเทศที่มีอยู่มากกว่า 30 เจ้าครับ 3 อีกแล้ว ยังไม่หมดครับ ถ้าคุณผู้ชมบอกไม่เอาไปโชว์รูมไม่สะดวกเลย
อืม
จองในบ้านได้ไหม
อืมอืม
ได้ครับ คุณผู้ชมเข้าโทรศัพท์มือถือเข้าเว็บ mercedes-benz.co.th สามารถเข้าไปจองรถได้ แล้วให้เราไปส่งรถให้คุณที่บ้านได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz ได้ครบทั้ง 3 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นที่งานครับ ที่โชว์รูม หรือระบบออนไลน์ ด้วยรูปแบบการขายแบบ
ที่บ้าน
Retail of the Future ครับ
โอ้โหเป็นไงนะครับเพื่อนๆพี่กายอธิบายละเอียดครบถ้วนมีอีกไหมมีอีกสักสามไหมมีแล้วไหมครบแล้วไหม
ครับ มีครับ
มีอีกอ่ะ
ครับ เราจะบอกราคา CLA ในเดือน 3 ปีหน้าครับ
โอเคโอเคเพื่อนๆนะครับก็น่าจะครบถ้วนไฮไลท์นะครับแล้วก็ที่มาของ
ครับ
หมายเลข 3 เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งป้ายบิลบอร์ดใช่ไหมแล้วก็แคมเปญออนไลน์ต่างๆของ
ครับ
Mercedes-Benz ก็จะขึ้น 3333 แล้วก็อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยตลอดแล้วก็คนก็แบบงงว่าอะไรวันนี้ก็ถือว่าเฉลยทุกอย่างแล้วนะตัวเลข
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
3 แน่ๆก็คือตัวโลโก้ก็เป็น Mercedes-Benz ดาว3แฉกก็น่าจะเป็นตัวเลขที่เป็นเมนแล้วก็
ครับ
การกลับของตัว E-Class ด้วย
และเรามีจำหน่ายครบทั้ง3 Powertrain เลยไม่ว่าจะเป็นสันดาปครับ Plug-in Hybrid และรถยนต์ไฟฟ้า 3 อีกแล้ว ครับไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเราคงทั้งวันนะครับวันนี้ครับ
โอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้ภาพรวมนะครับก็อย่างที่พี่กายบอกนะถ้าสะดวกเข้ามาที่งานนะครับมาเห็นคันจริงมาทดลองขับแรงต่างก็มาที่นี่ได้เลยแคมเปญโปรโมชั่นก็พี่กายก็ได้แจ้งไปแล้วหรือว่าถ้าสะดวกโชว์รูมใกล้บ้านก็ไปที่นั่นก็ได้หรือจะออนไลน์ก็ได้จองไปแล้วก็ไปทดลองขับที่บ้านไปทำในเรื่องของการจองต่างเห็นไหม3อีกแล้วนะครับก็ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับดูจบแล้ว
ครับ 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 ถูกต้องครับ ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่กายขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บ